สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Fairy Tail <laughs> กิวบ้าฆ่ากันเลือดเผาผลาญเต็มที่ครับอ่ะผมก็เกมใหม่ครับผมมาเล่นก็รีวิวนิดหน่อยนะ รีวิวให้ดูพอดีผมไปเจอใน เอฟ คิว คิว นะ ก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ One Piece Fighter Pass นะอ่าก็มาเจอกับน้องคาน่านะคาน่าผมก็จะมาเล่นแบบ ให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าภาพกราฟิกจะสวยนะ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีข้อความเข้า อ่า อันนี้ อืม ผมทำสำเร็จแล้วอ๋อรับเพชร อ่า รับเพชรไปก่อนเลย อ่าฮะ เดี๋ยวผมจะมาประเด็นนี้สักหน่อยนะ พาไปดูตัวละครที่ผมจะสู้อ่ะเนี่ย มันจะได้ตัวมาด้วยใหญ่ด่านนี้ อ่า ปึ๊บ ด่าน อันนี้ผมมี อ่า สามตัวละครนะ นัตสึเป็นระดับ อาร์ นะ อ่า นัตสึแล้วก็ อีกคนนึงก็คือว่า อีกคนก็ลูซี่นะ นัตสึ ลูซี่ แล้วก็ อ่า คาน่านะ คาน่าที่ผมสุ่มมาได้ครับระดับ เอส อาร์ นะ อ่า ไปสู้กันเอาดูหน่อย รู้สึกว่าก็จะแพ้ธาตุไฟหรือเปล่า ภาพสวยนะกราฟิกสวยเลยแหละ อืม cutscene ก็ค่อนข้างจะดีนะ
夜、天井の岩が動く音で目を光の元を探すため
อ่าฮะ จะ skip ก็ได้แต่ผมจะดูว่าภาพวิวไงมันสวยดี
遺跡の屋上へと登った。
อ่าฮะ กำลังทำพิธีอัญเชิญอัญชันอะไรอยู่
彼ら月の光を集めることで
อัญเชิญดวงดาวเลย
悪魔デリオラを復活させるつもりなのだ。
อือไม่รู้ไม่ชี้ตีเดียวไว้ก่อน <laughs> ฮะ อะไรใครเท่ๆมาคุย มันมีเฉพาะบางตัวละครนะเสียงเออ เข้าใจแหละเกมแนวนี้ มานักสือลุย พ่นจากปากไปเลย อ่า ทีมหลักมาแล้ว ทีมหลัก เอกพนางพลอง อืม ผมได้ เอส อาร์ เป็นตัวเบรกตัวหนึ่งอะ ชอบใครนะ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ ทรงก็ดีทุกคนนะ เออ ชอบ อืม การร่างแบบของอาจารย์เขา ผมต้องผ่านด่านสี่ก่อนนะ ถึงจะได้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ท่าที่สี่อ่ะ ด่าน story สี่ก่อน อ่าตีแตก มันแพ้ไฟใช่ไหม โอ้ย ดินดินดินหลบดินหลบดิน อืม แตกยังยังไม่แตกเกาะ หลบไปดี อืม รู้สึกว่ามัน skill มันจะน้อยไปหน่อยนะ มันรีน้อยไปหน่อย โอ้ตีไปแล้ว ไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บ เปลี่ยนตัวมั่ง มันจะตายเอาอย่าง อุ้ย เกือบเกือบกัดน้ำ นางใช้กัดน้ำกัดสายฟ้าได้กัดไฟนะ กัดสุดท้ายไม่ใจมันกัดถ้าไม่ตายอุกกาบาตหรือเปล่าเอาเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วยิงยิงยิง เออยิงยิงยิง มันสื่อได้หน่อย อ่า อืมผ่านแล้ว ครู
俺の炎はただの炎じゃねえぞ。火竜の炎は全てを破壊する。
ภาพสวยนะได้สามดาวไปเลย กลับไปทำอะไรอีก เราไม่จบสตอรี่มีเพลงมา เป็นเนื้อเนื้อหาเนื้อหาย่อยเหรอ ไม่สู้ก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก มาสู้ก็ได้ สู้กินกองมากองแรงกองแรงกองกัง <laughs> กองเก้งกองเก้งในชีวิตเธอ โอ้ยตีตีตีเจ็บตีเจ็บ ตีเจ็บเราอัพมาเก่งแล้วไม่ต้อง ไหนอีก รู้สึกว่าจะได้การ์ดมาเพิ่มนะ ไม่ต้องมาตีอะไรเลย ไหนอยู่ในหัวหน้านี่ใช่ไหม อืมนักสือตัวเดียวก็พอระดับ อาร์ ก็พอแล้ว มาให้นางนี้บ้าง ลูซี่ เตะ เตะ <laughs> เตะพาบา แล้วก็เหยียบควายมาทุย อืมควายมาทุยนางโดนนะครับโดนลักพาตัวไปที่แรกว่านางจะไปเป็นเจ้าสาว จบแล้วใช่ไหมอ่าฮะ โอ้ยได้ของมาเยอะเลยออกก่อน อ่าอันนี้ อ่าเป็นดาวแยกตัวนี้ดาวหลัก อ่าได้การ์ดมาแล้วกี่ใบหนึ่งใบ โคตรเกลือเลย อ่าไปครับเราไปสุ่มกันหน่อยนะอ๋อยังยังอีกเหรอตรงไหนอีกอ่ะ เปิดแล้วไง เปิดแล้วครับรู้แล้วอ๋อด่านต่อไปได้นี่ มาสุ่มมันร้านเบียร์กันหน่อย มาเจอมิราเจลนะมิราเจลสาวขายเหล้า ครั้งแรกก็สุ่มฟรีไปก่อนผมมียี่สิบสองใบใช่ไหม
楽しいでしょ？
ผมจะเอาเพชรไปแลกด้วย
あとは私に任せてくれ。
<laughs> ได้อะไร โอ้ยตาแก่ แก่ยัง อ่า รู้อัตราก่อน ถ้าหากว่าสุ่มหกสิบครั้งมันจะการันตีนี่ใช่ไหม การันตียูเบียเวทอย่างน้ำอ่ะอืมแต่ไม่มี login นะตัวนี้ login ก็ได้ด้วยนะแต่ว่า จะสุ่มก็สุ่มได้อันนี้ เอส เอส อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะ แล้วก็ S มันจะมี rate มา หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม โอเคครับโอเคโอเคไม่เกลือมากนะรู้สึกว่า ผมได้ เอส อาร์ มาสุ่มแค่เท่าไหร่สิบสองครั้งสิบครั้งเออ ผมมียี่สิบอันนี้สุ่มเฉพาะสีใช่ไหม เพราะได้สีมัน ไปไปดูเลย
あらあら。
ไม่ต้องกดอะไรมากมายใช่ไหม ดูยังไงอ่ะว่าได้ได้ทองอ่ะมันบวกอะไร เฮ้ย S อ๋อซ้ำ
やっぱり酒だね。
ซ้ำซ้ำนี่ เออคาน่านะซ้ำมาแล้วซ้ำมาหนึ่งตัว อุ้ยตัวใหม่ เอส อาร์
群がりよ。
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้เป็นนะครับซอมบี้หรือเปล่าเรียกซอมบี้
私ルーシー。
เออลูซี่
私ルーシー。
ลูซี่มาเยอะจัง โอ้ยตัวอื่นได้เศษมาเลยนะ ได้เศษมาเลยได้ เอส อาร์ มาว้าว ครับไปต่อไม่รอเลยนะ
楽しいでしょ。
นางต้องกระตุกกระตุกเลยนางต้องช้าๆเออ แล้วนางต้องดีใจ
あなたにこの
โอ้ยเอสอาร์ อีกแล้ว
耐えられるかな？
ตัวปิดตานี้พระพุทธเจ้าไอ้หัวกะโหลกไม่รู้นานี่นะผมไม่รู้จริงชื่ออะไรคงไปเป็นภาษาจีนอ่ะ อืม
俺が造形魔法の手本を見せてやろう。
ได้ตัวเบรกมาเต็มแล้วอันนี้ เออเฮ้ยไม่เกลือว่ะ
俺が造形魔
อืมอันนี้เป็นสีหมดเลย โอเค เอส อาร์ ผมมีสอง เอส อาร์ ผมมีหนึ่งน่าได้ตัวแบกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูที่ร้านค้านะร้านค้ามันอยู่ตรงไหนอ่า อ่าร้านตรงเนี้ยอ่ามันจะมีเรียกตรงนี้อยู่ นี่ได้สองครั้งใช่ไหม อ่าเลยนะ อ่าตรงนี้กดสีม่วงซื้อได้สองขวดใช่ไหม ข้างล่างซื้อได้ไม่ไม่จำกัดโอเคเรามาซื้อสักสิบขวดดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยอย่าเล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 ย อ่าแล้วเราก็ไปสุ่มกันต่ออืมมาอันนี้ยังไปปลดล็อกใช่ไหม คือมีสิบสองครับมาอีกสักโหล
楽しいでしょ。
บุกนานจังอะน้องอุ้ย S โอ้ยตัวนี้ตัวใหม่ตัวเคียว เอส อาร์ อาร์ มาแล้วหนึ่ง แล้วใครต่อ
悲しいことですわ。
ไม่ได้แล้ว มันจะเป็นสิบหมดเลยตัวนิวด้วย โอเคครับคุ้มค่าแล้วแหละผมค่อยไปปั้นนะแล้วก็มาเล่นให้ดูอีกทีนะว่าสนุกแค่ไหนแต่รู้สึกว่าตัวละครจะ ดีนะแล้วก็แตกง่ายด้วยอย่างน้อยน้อยเอสนาผมมาตัวเก่งอ่ะเออผมก็ไปปั้นนะ มีตัวแบกเยอะเลยครับ <laughs> แล้วเลยครับ ครับก็จากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมครับจากนี้ก็จากลาก่อนนะครับอย่าลืมครับเข้าไปโหลดกันได้ในแอป คิว คิว นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย